คือช่วงนี้ผมไม่รู้จะเล่นอะไรนะ ก็เลยแวะมาหา Taxi Boss หน่อยละกันนะฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Taxi Boss นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรเลยนะทุกคนช่วงนี้ Roblox ผมเบื่อมากเลยฮะ ก็เลยแวะหาเกมเก่าสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ Taxi Boss ก็มีอัปเดตมาแล้วนะครับผมทุกคน และรอบนี้เป็นอัปเดตกรุ๊ปนะครับผมซึ่งเป็นเวอร์ชัน2.26 นะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมเล่นล่าสุดนี่เวอร์ชันอะไรนะฮะแต่ว่าเวอร์ชันนี้มีกลุ่มเข้ามานะครับผมเป็นกลุ่มอัปเดตนะ แล้วก็จะมีพวกแบบ ลูกค้านะครับที่แบบยืนตามกลุ่มหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มี New Sport Car ใหม่นะครับผม แล้วก็มี More Coming Soon นะครับผม อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่เพิ่มหรือเปล่านะครับผม รอดู แล้วก็ Bug Fix นะครับ ก็แน่นอนแก้บั๊กนะครับผม อย่าเสียเวลานะครับผม เราก็เข้าไปดูกันเลยดีกว่า แต่ก่อนที่จะไปเนี่ย ฝากทุกคนกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยแล้วกันนะฮะ ขอบคุณมากครับผม ไป เราไปเยี่ยมเกมเก่าของเราดีกว่านะครับทุกคน let's go อ่ะตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็หน้าตาก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะครับผม Academy ตรงนี้ก็มีตั้งนานแล้วนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนไปอะไรเลยนะครับไหนดู map ก่อน map เปลี่ยนหรือเปล่า เหมือน map จะไม่เปลี่ยนด้วยนะฮะ นี่ผมไม่ได้เล่นนานขนาดไหนวะเนี่ย แต่น่าจะนานน่าดู มาเรามาดูดีกว่ากลุ่มคืออะไรครับเนี่ย ผมอยากรู้มากเลย มันคืออันนี้หรือเปล่า มีอะไรที่มันแปลกใหม่ไหมผมงงมากเลยนะ หรือว่ามันอยู่ใน garage กันแน่นะ เข้ามาดูกัน ไหนดูซิ ใน garage มีอะไรเอ่ย อันนี้มี special โอ้โหทำไมรถโหดจังอะโอ้โห รถดู 1,987 ดาว oh my god นี่รถแอดมินแน่ๆนะครับ มาดูรถคันใหม่ก่อนนะครับผมก็จะเป็น McLaren S70 นะครับผม ราคาเดี๋ยวนะทำไมราคามันถูกจังเลยเนี่ย175,000เองเหรอเฮ้ย ราคาก็ไม่แรง งั้นเราซื้อมาก่อนเลยละกันนะครับผม อันนี้ยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญคืออะไรคือกลุ่ม นะครับผมหาอยู่ เหมือนผมจะเห็นแวบๆ นี่เหรอ อันนี้คือกลุ่มที่ว่าเหรอ หรืออะไร อันนี้คือลูกค้าที่มาแบบเป็นกลุ่มเหรอ อะไรแบบนี้เหรอ แค่เนี้ย แค่เนี้ย โอ้โห ไม่มีอะไรน่าสนใจไปกว่ารถแล้วแหละ ถ้างั้นนะฮะ เฮ้ย โอ้โห อันนี้ 9.1 เลยเหรอ เฮ้ย ผมขอหน่อยนะ อันนี้ผมขอส่งลูกค้าคนนี้กันแล้วกันนะฮะ เราจะส่งลูกค้าด้วยรถที่ อาบูกาติแล้วกันนะไดโวนะครับไหนดูซิมันแปลกใหม่ยังไงนะครับสำหรับ ลูกค้าเป็นกลุ่มแบบนี้นะ อ้าว เขาบอกว่า we can fit in your car แสดงว่าเราต้องมี 3 ที่นั่งด้วย โอ้ไม่หมายความว่าเราต้องใช้รถที่ สามารถรองรับได้ 2 คนงั้นเหรอ คันนี้น่าจะไม่ 2 ที่นั่ง มี 4 ที่นั่งนะครับเนี่ย ดูจากขวามือนะครับ มี 4 ที่นั่ง เราก็รับขึ้นมา เขาไปจริงด้วย แล้วเรามาดูกันนะครับว่ารอบหนึ่งจะได้ตังค์เท่าไหร่ มาแล้วจ้า ลูกค้ามาทะเลทราย ไม่ใช่มาทะเล อ๋อ แล้วก็จะได้เงินเยอะแบบนี้หรอ ก็จะมี group trip ด้วยนะครับเนี่ย เป็น 1,441 นะ มีแค่นี้จริงเหรอเนี่ย <laughs> นี่ผมอุตส่าห์แบบตื่นเต้นเลยนะทุกคนว่าแบบจะมีอะไรแบบใหม่ๆ อุ้ยแต่โอ้โห อันนี้มาแบบเป็น family เลย ผมจะขนไปยังไงเนี่ย คนนี้มี 1 2 3 4 5 มี 5 คนนะครับ รถเรารับได้แค่ 4 เพราะงั้นเราต้องเปลี่ยนรถเพื่อหารองรับเยอะๆหรอ แล้ว รถคันไหนมันนั่งได้เยอะบ้างวะเนี่ย เอาเป็น เทล่าอาร์เมอร์เลยไหม นั่งรถคันนี้ไปเลย มี 6 ที่นั่ง โอเค น่าจะชอบกันอยู่มั้ง อ่ะ ขนไปเลย <laughs> ขนไปทางครอบครัว <laughs> มา ผมจะส่งคุณด้วยสายตาแปลกๆนะครับผม เพราะว่าอันนี้มันรถทหารนะครับผม ก็อาจจะสงสัยว่าทำไมเราเอารถทหารมาส่งคนแบบนี้นะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้ขนาดนี้ได้ยังไงนะครับ มา ผมถึงแล้ว ส่งลูกค้ากัน ส่งเสร็จเดี๋ยวไปเข้ากรมต่อเลย อ๋อ ก็จะมี group trip เพิ่มขึ้นมาจริงๆด้วยนะฮะ ก็เหมือนกับว่าได้เงินเพิ่มจากเดิมขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับทุกคน แค่นี้เองนะครับ อัปเดตในครั้งนี้ ถามว่ามีอะไรน่าสนใจไหม ไม่มีเลยครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีนะครับผม แต่ว่ายังไงซะผมก็อัดคลิปมาเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ดูนะครับว่ามันมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นนานเลยนะ งั้นเราไปทำอะไรที่มันน่าสนใจมากกว่านี้ดีกว่าทุกคน อย่างเช่น แต่งรถไง เมื่อกี้เราซื้อแมคลาเรนมานะครับ ไปแต่งรถกันดีกว่า ผมถามจริงๆล่ะว่า Taxi Boss นี่มีอะไรน่าสนใจนอกจากการแต่งรถมั่งไหม ผมว่าแทบจะไม่มีเลยนะ คือใครที่เล่นเกมนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่นะ น่าจะมาเพราะแบบชอบแต่งรถอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนเรื่องส่งเรื่องอะไรนี่น่าจะเป็นรองไปเลยนะ ผมอะคนหนึ่งที่มาเล่นแบบนี้เพราะว่าผมอยากแต่งรถนะ ในสไตล์ที่ผมแบบอยากแต่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คันนี้ก็แน่นอนครับ ผมก็จะแต่งสไตล์ผมเหมือนกันนะครับผม เอาเป็นว่าเราไปแต่งกันเลยดีกว่าทุกคน Let's go อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็เรตติ้งจะอยู่ที่ 7.5 นะครับ ถ้าใส่ roof เข้าไปก็จะเป็น 7.8 นะทุกคนใช่หรือเปล่า ผมไม่ได้เล่นนานไม่แน่ใจว่า 7.8 ไหมนะครับผมอาจจะ 7.7 หรือ 7.8 นี่แหละผมก็ไม่แน่ใจ ได้ 7.6 นะครับทุกคน โอ้โห ขออภัยเลย ได้แค่ 7.6 เท่านั้นเองนะครับ เนี่ยสูงสุดได้ 7.6 เท่านั้นเองนะครับ ส่วนแรงม้านะครับผมก็จะอยู่ที่ 1,415 นะครับผมถามว่าเร็วไหมกับลดราคาแค่ 100,000 ผมว่าเร็วมากเลยนะค่อนข้างที่จะแบบพุ่งออกไปได้แบบได้อย่างรวดเร็วเลยอะทุกคนถือว่าโอเคเลยนะราคานี้แล้วก็ Max Speed นะครับผมอยู่ที่ 339 นะทุกคนก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ดีที่สุดนะก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับผมในคลาสรถแบบนี้นะผมคิดว่านะมาแน่นอนทุกคนหลังจากเราแต่งเสร็จเราก็ต้องเอาออกมาโชว์ใช่ไหมล่ะโอ้โหสีอย่างสวยทุกคนอยู่ข้างนอก โอ้ ก็เร็วใช้ได้เลยนะทุกคนดูดิไหนมาดูรถใหม่สิมีรถคันไหนให้ผมซื้อมั่งเนี่ยขอขึ้นไปดูกันเลยมันมีชั้น2ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อุ้ยคันนี้อย่างเท่ โอ้ผมว่าคันนี้น่าสนใจมากราคา 3.4 ล้าน โอ้ไม่ไหนลองซื้อ อ่ะ อ้าว limited 6,000 ถ้วยซึ่งผมก็มีถ้วยพอนะทุกคนตังผมก็พอด้วย ทำไมผมซื้อไม่ได้ละวะหรือว่ามันหมดไปแล้วอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอ้โหแต่ละอัน โอ้โหแต่ละคันโอ้ไม่ อันนี้ผมซื้อไปแล้วเอ๊ะผมซื้อไปตอนไหนวะผมจำไม่ได้เลยว่าผมซื้อไปตอนไหน คันนี้ผมยังไม่ซื้อผมซื้อมาแต่งด้วยละกันเอา เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะครับทุกคนผมผิดหวังกับไอ้กรุ๊ปมากเลยผมนึกว่าจะมีอะไรนะครับมาเรามาแต่งคันนี้กันดีกว่าทุกคนโอ้โหผมละเซ็งกับอัปเดตนี้นะครับผมนึกว่าจะมีอะไรโอ้โหหลอกให้เราเข้ามาแต่ไม่เป็นไรนะครับไหนๆก็หลงเข้ามาแล้วเราก็เอาสักหน่อยละกันนะฮะมาผ่านเงินเล่นดีกว่าทุกคน let's go เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้รถชื่ออะไรผมยังจำไม่ได้เลยนะเอาจริงปะผมซื้อมาเลยแล้วก็มาแต่งสดๆอย่างนี้เลยนะครับผมน่าจะปอร์เช่หรือเปล่าทรงแบบนี้อาจจะปอร์เช่นะครับไม่ได้ดูอะไรเลยเมื่อกี้รีบเข้ามาแต่งเลยนะครับเรตติ้งอยู่ที่ 8.7 นะครับผมสำหรับรถคันนี้ถ้าใส่ roof จะเท่าไหร่เอ่ยก็ 8.8 นะครับก็ใช้ได้เลยนะเยอะอยู่แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ 1,020 แรงม้านะครับผมก็ออกตัวได้กลางๆนะไม่ได้เร็วเกินไปไม่ได้ช้าเกินไปนะครับผม Max Speed อยู่ที่ 321 กิโลเมตรอันเนี้ยช้านะครับผมคือน่าจะทำได้ดีกว่านี้นิดนึงนะครับด้วยแรงม้าที่ไม่ได้เยอะแล้วก็ Max Speed ที่ไม่ได้เยอะเนี่ยผมว่ามันก็ ธรรมดาธรรมดานะไม่ได้แบบแรงอะไรขนาดนั้นนะมาเรามาดูข้างนอกกันดีกว่านะครับผมนี่คือ ภายนอกนะครับผมว่ามันก็สวยดีนะมันก็ไม่ได้แย่นะครับผมมันเหมือนรถสไตล์แบบยุคแบบ 70 80 อะไรเงี้ยรถเก่าๆนะครับแต่ว่ายังมีความแบบคลาสสิกสปอร์ตอยู่เฮ้ยพอมาดูอย่างนี้ผมว่าเท่มากเลยนะ แต่งออกมาได้แบบลงตัวมากเลยไหนลอง test ความเร็วหน่อยดีกว่า เฮ้ยผมว่ามันก็ออกตัวได้เร็วเนี่ยไม่ได้ช้าเลยนะฮะ ถือว่าใช้ได้ไม่แย่ครับไม่แย่ไม่แย่เอาล่ะทุกคนมันคงจะมีแค่นี้แหละนะครับผมในอัปเดตนี้ตอนแรกผมเข้าใจว่าน่าจะมีแบบบริษัทใหม่มาอะไรแบบเนี้ยที่แบบเป็นกรุ๊ปทัวร์นู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับทุกคนมันผิดอย่างที่ผมคิดไว้อะผมค่อนข้างที่จะ fail เลยนะทุกคนก็เลยซื้อรถมาชดเชยแล้วกันนะฮะขอโทษด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มันอาจจะดูไม่สนุกหรืออะไรนะฮะก็ผิดหวังเล็กน้อยนะครับผมกับเรื่องกรุ๊ปทัวร์นะครับเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะฮะบ๊ายบายครับผม